โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สังกัดสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตั้งอยู่วัดสันฐาน หมู่บ้านดอกสะบันงา เลขที่หนึ่ง หมู่ที่แปด ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ท่านพระครูปริยัติสุนทร เจ้าคณะอำเภอแม่ทะ เจ้าอาวาสวัดสันฐาน เป็นผู้รับใบอนุญาต ท่านพระครูเกษมธุราธร เป็นผู้อำนวยการ จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบสาม รูปคน เปิดการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม รูป หก ห้องเรียน การบริหารจัดการโรงเรียน โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน การบริหารจัดการอยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่โดดเด่น ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดี ดำเนินงานสนองงาน ตามพระราชดำริขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มูลนักเรียนในสังกัดเขตอำเภอแม่ทะ โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดบ้านบอมหลวง มีจำนวนสองรูป วัดสันนาริน จำนวนหนึ่งรูป วัดกิ่วหลวง จำนวนสี่รูป วัดสันดอยน้อย จำนวนหนึ่งรูป วัดนาเก้า จำนวนสามรูป วัดน้ำท้ง จำนวนหกรูป วัดบ้านหลุก จำนวนสองรูป วัดสบเปาะ จำนวนสองรูป วัดป่าตันหลวง จำนวนสิบรูป วัดสบทะ จำนวนหนึ่งรูป วัดนาคตหลวง จำนวนห้ารูป วัดพระเจ้านั่งแท่น จำนวนหนึ่งรูป วัดห้องห้า จำนวนสองรูป วัดท่าแหน จำนวนแปดรูป วัดบ้านจวก จำนวนสามรูป วัดบ้านเมี่ยง จำนวนหนึ่งรูป วัดบ้านหลวง จำนวนสองรูป วัดศรีอ้วน จำนวนหนึ่งรูป วัดดอยพระฌาน จำนวน หนึ่ง รูป วัดสันฐาน จำนวน สาม รูป วัดบ้านพึ่งนาเกลือ จำนวน หนึ่ง รูป ข้อมูลนักเรียนเข้าสอบนักธรรมสนามหลวง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักธรรมชั้นตรี จำนวน สิบเจ็ด รูป นักธรรมชั้นโท จำนวน สิบหก รูป นักธรรมชั้นเอก จำนวน สิบสี่ รูป ข้อมูลนักเรียนเข้าสอบบาลีสนามหลวง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าสอบประโยค หนึ่ง สอง มี ยี่สิบสี่ รูป ประโยค สาม สี่ รูป ประโยค สี่ สาม รูป ประโยค ห้า หนึ่ง รูป ข้อมูลนักเรียนเข้าสอบบาลีสนามหลวง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประโยค หนึ่ง สอง จำนวนส่งสอบ สิบสอง รูป ประโยค สาม จำนวนส่งสอบ สอง รูป ประโยค ห้า จำนวนส่งสอบ หนึ่ง รูป ตราประจำโรงเรียน พระพุทธรูปปางลีลา ประทับบนดอกบัวอยู่หน้าธรรมจักร ปรัชญาโรงเรียน สัมพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ หมายถึง การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ เคารพนอบน้อม เอกลักษณ์ สามเณรนุ่งห่มเรียบร้อยตามระเบียบวินัย สีประจำโรงเรียน สีขาว สีเหลือง สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ ความผ่องใส และความเรียบง่าย สีเหลืองหมายถึง ความนุ่มนวล ความมีคุณธรรม และความสงบร่มเย็น วิสัยทัศน์ โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่โดดเด่น ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดี ดำเนินงานสนองงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สอง ส่งเสริมให้มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมการพัฒนาศาสนทายาทที่ดีมีคุณภาพ สี่ สนับสนุนการดำเนินงานสนองตามแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้า ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพ หก นิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง กระบวนการเรียนการสอน โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยประกอบกับการใช้การเรียนการสอนศึกษาผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที เพื่อให้ผู้เรียนสามารถได้รับการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนปฏิบัติได้จริงด้วยตนเองสามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ เช่น งานช่างสิบหมู่ งานสหกรณ์ จัดให้มีการเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษาทุกระดับชั้น ประกอบการสอน การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ จัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการสอนที่หลากหลาย และใช้เทคโนโลยีต่างๆ ประกอบการสอนเพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม พร้อมทั้งพัฒนาทักษะต่างๆให้รอบด้านแก่ผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ หนึ่ง เสริมสร้างสุขภาพของเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดา กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ สอง เพิ่มโอกาสทางการศึกษา กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ สาม เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและทางจริยธรรม กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ สี่ เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางการงานอาชีพ กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ ห้า ปลูกฝังจิตสำนึกและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ หก เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติไทย กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ เจ็ด ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน กลุ่มงาน กพด เป้าหมายหลักที่ แปด พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนแม่ทะปริยัติศึกษา มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
นำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม ก่อให้เกิดคุณค่า
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
และคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติและพระพุทธศาสนาสืบไป
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอาไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา แค้นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดโทมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง